ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EASYMAN อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ครับเราก็มาอยู่กันในเกม Bleach Immortal Soul ครับแล้ววันนี้ครับผมจะพาทุกคนครับมาเปิดกาชาครับแล้วก็มารีวิวเจ้ามุรามาสะนะครับผมโอ้ มาตอนนี้ครับมุรามาสะก็เป็นดาบฟันวิญญาณครับของคุจิกิโคกาคุนะครับหรือว่าคุจิกิโคกะนั่นเองนะครับก็วันนี้นะผมจะพามาเปิดกาชานะครับเหมือนเดิมแล้วก็ปั้นประมาณเจ็ดดาวเหลืองนะครับแล้วก็ไปรีวิวในเอดีนากันนะว่าตัวละครมันเก่งขนาดไหนแล้วทำอะไรได้บ้างครับแต่ก่อนเริ่มกันอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe กับเป็นกำลังใจให้กับด้วยนะครับและสำหรับใครครับผมที่อยากดาวน์โหลดเกม Bleach Immortal Soul มาเล่นด้วยกันผมนี่นะครับผม เอ็กซ์ เจ็ด เกมนะครับก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับก็จะมีดาวน์โหลดทั้ง Android iOS แล้วก็ เอ พี เค นะครับเพื่อนๆที่คนไหนที่อยากดาวน์โหลดเกม Bleach Immortal Soul นะครับมาเล่นด้วยกันก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะพามาสุ่มนะครับมารีวิวเจ้ามุรามาสะกันนะครับมาตรงนี้เนี่ยเราก็มาเหมือนเดิมเป๊ะๆครับเราก็เตรียมสุ่มกันเรียบร้อยแล้วนะครับมาจังหวะนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้ามุรามาสะมันจะเก่งขนาดไหนนะครับแล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่า เฮ้ยมุรามาสะเนี่ยมันเป็นตัวเมมันเป็นตัว meta นะเป็นตัวแบบ tier แบบ tier บนๆแบบอาจจะไม่ถึงกับ tier God นะแต่ว่า tier สูงแน่นอนนะสำหรับเจ้ามุรามาสะนะครับเพราะว่ามันก็เป็นแบบดาบวิญญาณแบบโคตรเท่ของคุจิกิโคกาคุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมา มาเรียบร้อยนะครับสามสิบเศษเหมือนเดิมนะฮะแล้วเราก็ไปปั้นกันเลยนะครับมาตอนนี้เนี่ยตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างเร็วนะใน meta นี้นะครับเรียบร้อยนะครับคุจิคิ โคกาคุนะครับแล้วเจ้ามุรามาสะนะครับเปิดมาเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวผมขอ save ภาพมันนิดนึงละกันอืม save ภาพมันนิดนึงละกันละ มาดอกนี้เดี๋ยวเราไปลุยในส่วนของตัวอ่าปั้นตัวละครกันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ตัวมาแล้วนะฮะ ตรงนี้มาแล้วก็ในส่วนของตัวละครนะครับเราก็ต้องไปปั้นเจ็ดดาวก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้เอ่อไปเอาตัวของ อาวุธเฉพาะได้นะครับตรงนี้อือหือ โอ้อันนี้หมดแล้วนะครับอันนี้เริ่มจะหมดแล้วไอ้พวกแบบ อี เอ็กซ์ พี เริ่มจะหมดเดี๋ยวอาจจะต้องไปซื้อบ้างนะซึ่งจริงๆนี้ผมบอกไปนะว่าเราก็สามารถไปเอ่อสุ่มตัวละครนะครับแล้วก็ทำเป็นเจ็ดดาวนะครับเพื่อที่จะเอาพวกแบบขวด อี เอ็กซ์ พี แบบนี้ได้นะครับบึ้ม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 มาอื้อหือจะหมด ไอ ดี แล้วนี้ตัวของไอ้ขวด อี เอ็กซ์ พี นะครับโอ้โหเรียบร้อยตอนนี้เหลือแค่พันขวดอ่ะพันขวด กดมาหมดเลยนะทุกคน <laughs> อันนี้มีสามหมื่นนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาสักเจ็ดสิบแล้วกันอาจจะสองแล้วกันสักเจ็ดสองนะครับโอ้โหอันนี้จะหมดแล้วแล้วก็อัปเกรดมาเลยตรงนี้เป็นสีส้มแล้วกันนะอัปเกรดสักประมาณสีส้มนะครับ มา สีส้มไปท่านผู้ชมดอกนี้เพิ่ม อ่าอัพอัพโอ้โหเขาเรียกว่าทรัพยากรข้าวปั้นนี่ก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับ บึ้มมา มาอัพได้ถึงปะวะเนี่ยไม่น่าถึงสีส้มปะวะ น่าจะไม่ถึงปะวะนี่เหลือสี่ร้อยแล้วสี่ร้อยน่าจะประมาณสีม่วง สีม่วงปะ อ่ะน่าจะประมาณสีม่วงนะครับอ่าประมาณนี้อ่ะส้มส้มบวกหนึ่งไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนนะเอาสักอ่ะม่วงบวกสี่อ่าได้ประมาณม่วงบวกสี่นะสำหรับตัวของมุรามาสะนะครับแล้วก็ อ่าตัวเศษวิญญาณนะครับป่ะเราดองไว้อยู่แล้วนะครับมันตรงนี้เอาไปเลย นะครับเราดองไว้อยู่แล้วนะเพื่อที่จะทำเจ็ดดาวนะครับมึงสี่ดาว แล้วก็ห้าดาว หกดาว เดี๋ยวนะโอ้ยหกดาว อ่าหกดาวครบนะครับแล้วก็เจ็ดดาวนะมา เจ็ดดาวโอเคเรียบร้อยนะครับเจ็ดดาวเหลืองนะสำหรับเจ้ามุรามาสะนะครับแล้วก็กิจกรรมนะฮะเราก็ไปเอารับของรางวัลตรงนี้เลยคือจริงๆในนี้เนี่ยมันสามารถ เอ้ยผมว่าเดี๋ยวผมเปิดนี้ดีกว่าว่ะผมไปเปิดแบบพวกแบบ แพ็คของแดงนะมันน่าจะมีมันเขาเรียกว่ามันน่าจะมีทรัพยากรในการดันได้นะครับไปเอาแพ็คของแดงมารู้สึกว่าตัวของมุรามาสะมันจะเป็นสาย damage ด้วยนะเนี่ยเพราะว่าสัญลักษณ์มันเป็นแบบ ดาบอะสัญลักษณ์เป็นดาบอะนะครับโอ้ในวัสดุเสริม น่าจะมาพอดีนะโอ้โหได้ของแดงพอดีนะเป็นของแดงแต่ว่าผมเวลไม่ถึงแดงหรอก ก็น่าจะได้สักส้ม อ่าส้มกว่าๆนะครับส้มกว่าๆนะมุรามาสะคุณเนี่ยวะเนี่ย มุรามาสะมุรามาสะ ออกมาตรงนี้มุรามาสะกูหายไปไหนวะเนี่ยสีม่วงเหรออ่าอยู่นี่โอเค แล้วก็เอ่อ มาตรงนี้ก็อัปเกรดได้เป็น สีทองนะครับอ่าสีทอง มา อัปเกรดระดับเป็นสีทองนะครับ โอเคนะครับมาตรงนี้แล้วก็อ่าตัวอัปเกรดเนี่ยจริงๆเราก็อัพได้อีกแล้วนะครับโอ้ได้ได้ถึงสามอ่าสามส้มเลยนะเพราะว่าตัวละครเรามันก็ได้อ่าทรัพยากรนะครับมาจากการเปิดแพ็คอยู่แล้วนะครับแล้วนี่ก็เป็นถึงสามส้มเลยโอ้โห เบิ่มเบิ่มเลยนะครับมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันมา มาตรงนี้ อ่าสองร้อยอ่าอัพไปเลยเอาเอาอย่างละสองดาวเหมือนเดิมนะครับมาเสพเดิมนะครับอย่าไปลงอะไรเยอะนะเพราะว่าเราก็ อ่าเดี๋ยวค่อยไปทำพวกเจ็ดดาวแดงจากตัวอื่นแทนนะครับมาตรงนี้นะฮะเราก็ทำสักประมาณแบบขั้นสองก็พอนะครับนี่อาวุธขั้นสองพอพลังโจมตี เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเพชรม่วงโอ้ยทองหมดว่ะทองหมดไปนะขอขอเปิดทองก่อนทองหมด ทองหมดแล้วกดไป กดไป สองหลังเนี่ยตัวละครเข้ามาเยอะนะครับทรัพยากรมันก็แบบมีจำกัดนะฮะเราต้องแบบว่าพยายามบริหารทรัพยากรดีๆนะครับถ้าเราไปเอาไปอัดแบบเจ็ดดาวแดงเยอะนะฮะเราก็ไม่มีพวกแบบทองหรือว่ามีพวกทรัพยากรเนี่ยมามาดันตัวอื่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลังๆเนี่ยเริ่มเล่นหลายทีมแล้วนะฮะเริ่มไม่ได้เล่นทีมเดียวแล้วนะครับ มาตรงนี้อัพไป นะเพชรม่วงเรียบร้อยนะครับแล้วก็หมุนอีกแล้วโอ้โหเกมดี อ่าแล้วก็อัพไปครับดาบฟันวิญญาณฮะอัพมาแล้ว อ่ะดาบฟันวิญญาณอัพมาแล้วปั๊บมาเรียบร้อยอ่าเรียบร้อยปั๊บปึ๊บปั๊บรับโชคปึ๊บปั๊บรับโชค โอเค อ่ะ อัปเกรดมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อ่า ตัวนี้ อ่ะ มานะครับเรียบร้อยนะ อัปเกรดเสร็จหมดแล้วนะครับ ซึ่งเนี้ยพลังก็ ประมาณ หกหมื่นสี่พัน นะฮะ แต่ว่า ตัวนี้เราก็สามารถเอ่อใส่มา นี่ใส่พลังวิญญาณ ใส่ rune นะครับ ซึ่ง rune เนี่ยเป็น rune โจมตีนะฮะ ซึ่งเราก็เอามาจากอ่ะเดี๋ยวเราเอามาจากตัวนี้นะครับ ตัวของซันเงสึหนุ่มนะ เดี๋ยวเรามาลอง test กันใน arena นะครับว่าโอเคถ้าลงใน arena เนี่ยนะครับมันจะแรงไหมอะไรยังไงไหมนะครับ ถ้าปันประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปเซิร์งกันใน arena กันนะครับ มาตรงนี้นะฮะเราเราก็ปั้นมุรามาสะเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอามาลงเหมือนเดิมเป๊ะอ่ะเดี๋ยวมา test กันเลยดีกว่านะครับว่า โหดขนาดไหนครับเจ้าสมุรามาสะนะครับวันนี้ก็เจ็ดดาวเหลืองนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปอยู่บริเวณด้านบนนะครับเพื่อที่จะดูว่าโอเค เวลามันอยู่ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นสายเขาเรียกว่ามันเป็นสายมังกรนะฮะมันไปอยู่ด้านล่างมันก็สามารถเปิดก่อนได้เหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาพวก อ่าอุคิโอล่าใส่ดีไหมนะอุคิโอล่าใส่ดีหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอ test ก่อนมีอันนี้แล้วก็มีอิจิโกะอิจิโกะใส่ดีกว่าอิจิโกะใส่มานะครับแล้วก็ตัวอุคิโอล่าอุคิโอล่าใส่มาโอเคใส่มาเรียบร้อยนะครับแล้วก็อ่าตัวเต่าใส่เล่นเป็นเต่าแล้วกันเต่าอีกหนึ่งตัวก็เป็นอิโนเอะอ่าบึ้มมาโอเคเล่นเต่าสองตัวนะครับแล้วก็ เอ่อด้านนี้อิจิโกะอ่าใส่มานะครับส่วนด้านนี้อ่ะเล่นเบคุยะนะครับเป็น damage แล้วก็ไอเซนไอเซนจริงๆเปลี่ยนเป็นอ่าลิลี่นะครับใส่มาเรียบร้อยอ่ะโอเคเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ด้านบนก่อนนะสำหรับเกมแรกนะครับ ไว้ด้านบนก่อน test กันก่อนสำหรับเกมแรกมา จังหวะนี้ ultimate skill จากมุรามาสะปุ๊บเอาหูห้าแสนแปดนะครับมาตรงนี้โอ้โหแล้วฉีดต่อเลยนะครับแล้วก็จังหวะนี้บึ้มมาตรงนี้นี่โอ้โหปิดเกมครับดอกนี้เฮ้ยผมห้าผมลืมอัพ skill ไว้นี่ว่ะผมลืมลืมไปอัพไอ้ขั้น skill ของมุรามาสะนะเดี๋ยวผมขออัพก่อน ขั้น skill ของมุรามาสะผมลืมอัพเออก็ว่าเหมือนเบาๆวะ ประมาณแปดแสนนะครับมาตรงนี้เมื่อกี้ skill หนึ่งมันแปดแสนนะครับอ่าเดี๋ยวลองลอง อัพขึ้นไปอีกนะครับพลังน่าจะประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ได้อยู่เนาะนะประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน อยู่อ่ะอัพเป็นเวลเจ็ดสิบเอ็ดนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราลอง test กันใน arena นะครับตอนขี่หัวอีกรอบหนึ่งนะเราลอง test ขี่หัวอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวรอบหน้าเราก็เฮ้ยจริงๆผมต้องอัพไอ้นี่ด้วยเว้ยผมลืมอัพผมต้องอัพมังกรให้มันห้าดาวนะมังกรนี้อ่า มังกรนี้ห้าดาวนะครับไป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 ห้าดาวอ่ะมังกรห้าดาวนะครับเพราะว่าจริงๆมันมันจะได้เปิด skill ก่อนไงเวลามันอยู่ด้านล่างนะมันจะได้แบบอ่าไม่ต้องมารอความโกรธนะคือมันเปิดได้เลยอะนะครับแล้วเกมมันชอบหมุนนะเดี๋ยวรอสักครู่นะ อ่ามาครับเราใส่ไว้ด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ไปสู้กันเลยนะ เราใส่ไว้ขี่หัวอีกสักรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราอมลงมาใส่ด้านล่างนะโอเคมาจังหวะนี้ครับมานี่เป็น skill บึ้มมาโอ้โหไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่อะในส่วนของมุรามาสะนะครับโอ้โหฉีดมาจังหวะนี้เรียบร้อยหายไปสองหายไปหนึ่งไม่ได้หายไปสองเลยชิรุกิรับได้ไปเต็มๆรับได้ไปเต็มๆแบบดิจิตอลแล้วโดนโดนสวนกลับมาโดนสวนกลับมาโอ้โหแบนฮิวตัดเลือด ตัดเลือดมาจังหวะนี้จังหวะโดนตัดเลือดแล้วก็โดนฉีดคืนมาบึ้มมาโอ้โหด้วยตายห่าเลยเรียบร้อย <laughs> โอ้เรียบร้อยนะโอ้โหเจอกับทีมเจ็ดดาวแดงนะชิชิรายุกินะครับเจ็ดดาวแดงเบิ่มๆนะ ซึ่งในส่วนของ skill มุรามาสะเนี่ยเราย้อนกลับไปดูนิดนึงนะกันว่าทำอะไรบ้างครับมาตรงนี้แปลไม่ได้ด้วยนะสร้างความเสียหายนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี ก่อนเริ่มเพิ่มพลังโจมตีโอ้โหฟื้นฟูความโกรธโอ้โหก็น่าจะโหดพอสมควรแต่ว่าเราปั้นแค่เจ็ดดาวไงพอปั้นเจ็ดดาวแล้ว base stat มันแบบอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกับ test คนนี้อ่ะลงมาด้านล่างเลยนะลงมาด้านล่างเลยนะมุรามาสะมา เอาไว้ด้านล่างมากนะครับแล้วก็ test พลังแบบน้อยกว่าเรานิดนึงสักแสนสองแสนนะ มาตรงนี้นะ test หนึ่งแล้วก็มุรามาสะจังหวะที่ฉีดมาโอ้โหแล้วก็มุรามาสะจริงอันนี้เป็น skill เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็บึ้มมาโอ้โหห้าแสนนะครับแล้วรู้สึกว่าจะมี debuff ด้วยนะ debuff เป็น debuff อ่าอาจจะเป็นผู้แบบตัดฮิวอะไรคล้ายๆกันกับเจ้า เอ่อมีเลือดไหลว่านี่มี debuff นะคล้ายๆกันกับเจ้าเอ่อตัวของ เอ่อเบคุยะร่างแวมไพร์นะครับจาก skill นะ อ่าโอเคเป็นประมาณนี้นะก็ไอเบคุยะนี้เอาออกไปก่อนดิเอาออกไปก่อนเพราะว่าแม่งโหดเกินเอา คีระเข้ามาก่อนอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูเกมนี้กันนะว่าจะเป็นไงบ้าง damage มันน่าจะแบบ เป็นตัวที่เน้น debuff ด้วยนะอาจจะไม่ใช่แบบ skill ศาสตร์แตกนะอาจจะเน้น debuff ด้วยเพราะมันตีบึ้มมาหนึ่งล้านนะทุกคนหายไปหนึ่งนะครับแล้วด้านหลังมีติด debuff สองตัวนะ ติด debuff สองตัวด้วยสำหรับเจ้ามุรามาสะนะครับโอ้โหแล้วก็มีมี debuff นะครับทำให้เลือดไหลรู้สึกว่าลดพลังเหมือนติดคำสาปอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ฮิวขึ้นมาหนึ่งทีเหมือนฮิวจะฮิวไม่เต็มนะฮะอีกฝั่งมึงเหมือนฮิวไม่เต็มแล้วก็ต้านทานโอ้โหต้านทานต้านทานต้านทานกูกูกูแหลกกูแหลก ไอ้เหี้ยมันบวกอะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วก็โดนลูดมาสองจังหวะเอ้ยทนไว้โอ้โหแล้วก็สามจังหวะเลย ลูดเลยสามจังหวะไอ้ห่าเอ้ยเรียบร้อยครับ ใส่ damage ตัวเดียวนี่มันลำบากจริงๆนะใน meta นี้นะครับโอ้โหแม่งฝั่งจน damage สองตัว นะครับสังเกตดูนะว่าแบบโอ้โห buff ที่ buff เต็มหัวเลยนะก็น่าจะโหดอยู่นะ มัน buff เต็มหัวเลยอะแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ skill อะอ่าเดี๋ยวนะขอลอง test กันเอาเอ่อ เอาตัวเอ่อไม่ได้วะไม่ได้ต้องใส่แบบนี้ถูกแล้วนะครับอ่ะใส่แบบนี้ถูกแล้วนะเล่น damage นะครับอ่ะ เป็นประมาณนี้ไม่สักไม้หนึ่งแล้วกันให้ test ก็เห็นภาพนะครับ test เห็นภาพนะฮะก็ ulti ได้ก่อนแหละนะฮะติได้ก่อนแหละนะครับแต่ว่า บึ้มมาโอ้โหเก้าแสนแปดนะครับมี debuff ใส่ในหัวด้วยนะฮะ มาประมาณนี้แต่ว่าต้องต้องเล่น damage โอ้โหก็ก็แรงอยู่นะเดี๋ยวคำสาปอะ คำสาปก็แรงอยู่นะ เฮ้ยแรงอยู่นะเนี่ยเอาเรื่องนะเนี่ยนะครับ มันน่าจะไม่จบที่เจ็ดดาวเหลืองแล้วปะวะ มันต้องเจ็ดดาวแดงแล้วปะวะเนี่ย <laughs> มันต้องเจ็ดดาวแดงแล้วปะวะมันต้องเป็นเจ็ดดาวเหลืองเลยเจ็ดดาวแดงแล้วชอบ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 ตายห่าเลยเรียบร้อยนะ เอาไม่ตายไอ้ฝั่งหนึ่งเจ็ดดาวแดงเยอะมากเลยนะครับประมาณสี่ตัวในทีมนะอ่าอาจจะต้องไปปั้นเจ็ดดาวแดงกันก่อนนะสำหรับเจ้ามุรามาสะนะครับโอ้โหแม่ง ถ้าบอกว่า damage มันก็ค่อนข้างที่จะแรงนะแต่ว่าเราต้องปั้นเจ็ดดาวแดงแบบจัดเต็มแล้วแหละสำหรับเจ้ามุรามาสะนะครับอ่าโอเคก็เป็นประมาณนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมขอตัวกลับไปปั้นเจ้ามุรามาสะนะครับอีกรอบหนึ่งแบบเบิ่มๆเต็มๆกันเลยนะแล้วจะมา test กันอีกทีในคลิปหน้านะครับบอกเลยว่าน่าจะแรงนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ